ไม่ต้องใช้ธนูแล้วใช้ธนูตีไปอย่างนี้เลยเอา ล่องหนก็ได้ นี่ล่องหนแล้วก็สร้างต่อได้ไม่มีปัญหา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sheepjarchannel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ในเวอร์ชัน 1.18 และผมกำลังเล่นอยู่ในโหมด Survival นะครับ โอเค นี่ครับ บ้านที่ผมทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือม้าของผม ไปจับม้ามาใส่ชุดเกราะเหล็กนะครับ ไปหาชุดเกราะเหล็กได้จากในถ้ำที่ไปหาเพชร ก็เลยเอามาขี่ซะเลย ซึ่ง ก็คงไม่ได้ใช้ขี่ไปไหนหรอกครับ ก็เอาผูกไว้กับตอตรงนี้แหละ เอาไว้ประดับบ้าน บ้านของผมก็ตกแต่งครับ เอาดอกไม้มาใส่ ทำกระถางต้นไม้ เอาพวกกล่องใส่ของมาใส่ ก็ห้องนี้ก็เป็นห้องทำงานครับ แต่ก็ยังของไม่ครบเท่าไหร่ ข้างบนก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มครับ ก็มีห้องนอน ตรงนี้ดูวิวได้ แล้วก็ทำเป็นเฉลียง ตรงนี้ยังไม่มีดอกไม้มาใส่ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกไม้มาใส่อีกกระถางหนึ่ง ในวันนี้เราจะไปลงนรกกันครับ ใช่ เราจะทำประตูลงนรกกัน ซึ่ง ประตูนรกก็จะแปะไว้น่าจะบริเวณหลังบ้านตรงนี้ดีกว่าครับ ทำประตูนรกไว้หลังบ้านตรงนี้เลย เดี๋ยวต้องไปหา obsidian ก่อน จะทำ obsidian ต้องใช้น้ำกับลาวาครับ เดี๋ยวผม ขอทำเป็น ห้องสำหรับ ทำ obsidian สักหน่อย ไม่ต้องทำใหญ่หรอกครับ เอาน้ำใส่เข้าไป ก็ตักลาวาขึ้นมา เอาลาวาใส่เข้าไปนี่ครับกลายเป็น obsidian ละ แล้วเราก็ขุดเอา obsidian ออกมาเลย จะไปนรกได้นั้น เราต้องทำประตูนรกครับ ประตูนรกเราก็ใช้ obsidian ทั้งหมด10ก้อน ผมจะ ค่อยๆขุดออกมา โอเคครับ เราได้ obsidian มาแล้ว12ก้อน ก็จะทำประตูนรกตรงหลังบ้านนี่เลยแล้วกัน ก็เอาเป็นประตูนรกแบบ กดต่ำดีกว่านะ เจาะลงไปข้างล่าง obsidian วางอย่างนี้ ขึ้นไป3บล็อก ได้ประตูนรกแล้วครับ เอากล่องไว้ข้างๆ เอาไว้เก็บของนะ เวลาตอนแรกที่เราเข้าไปในนรก เราไม่ต้องเอาอะไรไปมากครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดที่ไหน มันเสี่ยงเราจะตายมากเลยครับ เอาของเก็บไว้ในกล่องนี้ก่อน คือไปตัวเปล่าได้เลยครับนี่ ไปแบบตัวเปล่าๆอยู่เปล่าๆอย่างนี้เลยครับ เราได้ประตูแล้วเราก็เอาตัว Flint and Steel มาจุดไฟปุ๊บ กลายเป็นประตูนรกเรียบร้อย Flint and Steel นี่เอาไปด้วยครับ เพื่อประตูนรกอีกฝั่งหนึ่งโดนลูกไฟยิงใส่แล้วประตูดับ เราจะได้กด ติดขึ้นมาใหม่ได้ เอากล่องไปอีกดีป่ะ ยังไม่ต้องกันเลยครับ ลองเข้าไปดูก่อนว่าข้างในเราจะเกิดในพื้นที่แบบไหน โอเคครับ เราเกิดในพื้นที่ที่ไม่ค่อยดีเลยครับ ตรงนี้มันมีไอตัวเนี่ยนะครับ ไอตัวผีแก๊สมันเกิดนะครับ ผีแก๊สมันชอบปาไฟใส่เรา เป็นจุดเกิดที่แย่มากเลยครับ เดี๋ยวผมต้องทำบังเกอร์ป้องกัน ประตูเนเธอร์ของผมก่อน ถ้าไอผีแก๊สตัวนั้นมันยิงระเบิดใส่ประตูเรานี่ ประตูเราพังได้เลยครับ ใช่ครับ มันอยู่ตรงนั้น มันหายไปไหนละ
อยู่ไหน
อ่าฮะ พอเราทำบังเกอร์สำหรับประตูนรกเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ ขอเดินสำรวจสักหน่อยซิว่า แถวนี้เราออกไปทางไหนได้บ้าง เวลาเดินบน soul sand แล้วมันหนืดมากเลยครับ มันจะวิ่งไม่ออก มัน ต้องทำทางเดิน ต้องทำเป็นทางเดินออกมา โอเค ผมเอาหิน cobblestone มาหมดตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมขอกลับไป เตรียมของก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทัวร์นรกกันใหม่ โอเคครับ เราออกเดินทาง สำรวจในนรกกันดีกว่า แถวนี้มันเป็น soul sand เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราปักไฟไว้สักหน่อยครับ เราจะได้รู้ว่าทางกลับบ้านเราอยู่ทางไหน ไอ้เจ้าผีแก๊สมันร้องอยู่แถวๆนี้ มาแล้ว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  ตีปิงปอง เอาไหมฮะจะมาตีปิงปองกันไหม ไอตัวนี้มันชอบตีปิงปองครับดูซิว่าจะ ตีปิงพลาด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  สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ ถอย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  เดี๋ยวตาย สงสัยต้องไปเอาธนูมา เดี๋ยวผมขอตัววิ่งกลับไปเอาธนูก่อนครับที่ทำเป็นลูกธนู โอเค ไหนอยู่ไหนเจ้า ผีแก๊ส โอ้ ข้างล่างเป็นแอ่งลาวา ลงไปทางนี้ได้ โอ้ ต้องระวังให้ดีครับ เดินอยู่ในนรกนี่ต้องค่อยๆเดิน ดูให้ดีทุกๆฝีก้าว เพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะเป็นช่องตกลงไปในลาวาบ้าง เดี๋ยวเราลองเดินข้ามพื้นดินตรงนี้ไปอยู่ฟากนู้นดูครับว่าฟากนู้นมี ไปดูว่าฟากนู้นมีป้อมปราการหรือเปล่า fortress เดินไปทางนู้นดูหน่อย แก๊สอยู่ตรงนู้น เรียบร้อย ตายไปซะ ตรงนี้มีซอมบี้ piglin ซอมบี้ มา ไม่ต้องใช้ธนูแล้วใช้ธนูตีไปอย่างนี้เลย เอาหายไปแล้ว ช่างมันครับ เดินสำรวจของเราต่อ ผมไม่ได้ใส่ชุดทองมาด้วยสิครับ แต่ถ้าไม่ได้ใส่ชุดทองมา ถ้าเจอหมู piglin มันวิ่งไล่นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า พยายามอย่าเข้าไปใกล้ๆมันแล้วกันครับ ลืมใส่อุปกรณ์ทองมาสักชิ้นหนึ่ง โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน ไม่เห็นตรงไหนที่เป็นเหมือนจะเป็น fortress เลยครับ เดี๋ยวผมลองเดินไปทางนู้นดู อุ๊ย เกือบตกลาวา ส่วนมากแล้วไอ้ fortress นะครับ ไอ้ป้อมปราการมันจะอยู่กลางทะเลลาวา แต่ว่าเราก็ไม่ได้เจอทะเลลาวาใหญ่ๆมากขนาดนั้น ตรงนู้นใช่ปะ ตรงนู้นก็เหมือนว่าจะเป็นแค่พื้นดินธรรมดาครับ ไม่ใช่ fortress มันต้องเป็นทะเลลาวาใหญ่ๆ เอาตรงนั้นเป็นป่า ตรงนู้นเหมือนจะเป็นที่อยู่ของพวก piglin ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ bastion ใช่ปะ ตรงนู้นครับ เป็นอาคารเหมือนจะเป็นที่อยู่ของพวกหมู พวกหมูพวกนี้มันไม่ทำอะไรหรอกครับ เพราะเราใส่รองเท้าทองที่เก็บได้จากศพหมูอีกตัวหนึ่งอยู่ มันก็ ไม่โจมตีเรา ยกเว้นว่าไอ้หมูตัวใหญ่นี่มันจะมาครับ ถ้าหมูตัวใหญ่นี่มันมาโจมตีเรา แล้วเราโจมตีมันกลับ ไอ้พวก piglin มันจะโจมตีเราครับ ผมว่าผมหนีขึ้นที่สูงกันดีกว่า หนีขึ้นต้นไม้เลยดีกว่าครับ จะได้มองหาที่ไกลๆได้ อ่ะ ตรงนี้เป็นทะเลลาวาพอดีเลย เราขึ้นบนต้นไม้เลยดีกว่าครับ ผมอยากจะไปตรงเกาะใจกลางลาวานู่นเลยครับ จะได้มองเห็นได้ไกลๆว่ามันจะมี fortress อยู่บริเวณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องต่อบล็อกลงไป โอเค มาถึงต้นไม้แล้ว แล้วก็เคลื่อนที่บนต้นไม้ไป เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอ fortress แล้ว โอเค เดี๋ยวไปทำทางเอาไว้ก่อน อุ๊ย ตก ทำทางจากตรงนี้ยื่นไปเลยแล้วกัน เวลาทำทางข้ามตรงจุดที่เป็นลาวาก็กดปุ่มชิปให้แน่นๆนะครับ ระวังตกลงไปข้างล่าง สำคัญมากเลยนะครับ ปุ่มชิปนี่ อ้าว บล็อกล่องหนอีกแล้ว มา hard mode บล็อกล่องหนมา โอเคครับ ในที่สุดเราก็มาถึง fortress กันจนได้นะครับ ยังไงเด็กคลิปนี้ผมก็หยุดการสำรวจไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาหาแท่งไฟ อ่าฮะ โอเคครับ ในที่สุดเราก็เจอทางที่เราทำไว้แล้วครับ เราก็จะได้กลับบ้านกันสักที แต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะครับ ผมจะไปทำทางไปหมู่บ้านก่อนนะครับ คือหมู่บ้านที่เราเดินอยู่บนนี้ไกลๆนะครับ ถ้าเราทำทางในนรกอะมันจะใกล้ขึ้นทั้งหมด 8 เท่าครับ ซึ่งผมจดโน้ตเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน ค่า x ที่ 22 ค่า z ที่ 212 โอเคครับ x 22 z 212 เดี๋ยวเราไปทำประตูนรกกัน เดินทางนี้ x ลดลง โอเค เราเดินไปที่ x 22 กันครับ เพราะว่ามันใกล้กว่า ขุดไปเลย แล้วก็ปักไฟด้วย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ x ที่ 22 แล้ว ต่อไปเราก็ นี้ไม่ใช่ทางนี้เราลง เราต้องไปทางนี้ครับ ต่อไปทางนี้ ยาวๆเลยครับ 212 บล็อก อ่าฮะ โอเคครับ เราก็มาถึงตรงจุดที่เราคำนวณไว้แล้วครับ x 22 y ที่ 212 ก็อยู่บริเวณแถวๆนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำประตูแถวๆนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะทำประตูไว้ด้านข้างนะครับ เผื่อว่าทางนี้ผมจะทำต่อไป ด้านข้างก็ขุดให้เป็นโพรงสักหน่อย โพรงก็โอ้ลึกไปละ ก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็เอา Obsidian ใส่เข้าไป สูง 3 ชั้น Obsidian ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็นี่ 1 2 3 ข้างหลังก็ปิดให้ดี ปักไฟนิดหน่อย เอาตัว Flint and Steel ออกมา จุด ถ้าเกิดว่าการคำนวณของเราถูกต้องนะครับ เราจะต้องไปโผล่ใกล้ๆหมู่บ้าน โอเค โดดเข้าไปเลย มาโผล่ที่หมู่บ้าน ใช่เลยครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้ฟาร์มหมู่บ้านของเรา ประตูนี้ใช้ได้ครับ นี่บันไดขึ้นไปหมู่บ้าน นั่นไง พวกชาวบ้าน ทุกคนมา gathering กันตรงระฆังเมือง คือประชากรเยอะมาก NPC โอเคครับ เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็ขอตัดคลิปลงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมมานะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผม ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ